สวัสดีครับมาพบกับรายการ reaction EP 40 แล้วนะครับผม อ๋อ EP 40 แล้วฮะอายุ 40 ไม่ใช่แบบนั้น เอาครับรายการ reaction เป็นรายการที่เอาเรื่องต่างๆคลิปต่างๆนานาทั่วโลกทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทั่วตอนมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับฉันครับใครชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมเจอกันทุกวันศุกร์แล้วก็ติดตามช่องนี้ด้วยนะครับกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีในเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมครับฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับเราฮะฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มีคอนเทนต์หรือว่าทริปหรือว่าคลิปหรือว่าทุกทิกทุกตัก อะไรวะเนี่ย มีคลิปอะไรน่าสนใจกันบ้างครับไปดูกันดีกว่าครับไป เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนึงแต่เป็นจานข้าวแน่นอนครับตรงกลางมันคืออะไรวะ แป้งเปียกปะเนี่ย <laughs> มันดูแข็งๆยังวะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เกี่ยวข้องกับอะไรยังไงครับ ไปรอดูกันดีกว่า จิ้มหน่อยอ่ะ น้ำจิ้มเหรอ ลูกชิ้นเด้ง เด้งลูกชิ้นเด้ง เด้งกว่าลูกชิ้น จิ้มติดทุกอย่างยกเว้นลูกชิ้น มึงคืออะไรกันวะเนี่ย มึงอยู่พันธะอะไรโควาเลนต์เหรอ เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่รถคันหนึ่งครับถูกแบกโดยรถอีกหนึ่งคันเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคงจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรืออะไรที่น่าสนใจกันแน่ครับไป อ๋อโดนขนส่งหรือว่าโดน กลับฮะ เดี๋ยวรถ มอไซค์นี่นะ แบกรถใหญ่ ไม่กูขยี้ตายอีกรอบไหมเนี่ย ใครไม่งงกูงง ได้อย่างไรวะ เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการที่ซ่อมมอไซค์หรือจักรยานแน่นอนฮะ แต่ประเด็นคือเขายังไงวะเนี่ย ทำได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรยังไงครับไป ปั่นไปเดี๋ยวทำไมมันแปลกๆผมจักรยานล่องหนเหรอก็ไม่น่าใช่นะเพราะมันอยู่ข้างหลัง เมื่อช่างซ่อมจักรยานนี้เหรอ โอ้โหตังการช่างเนี่ย <laughs> เอาละกูนี่งงกว่าเลย <laughs> เอาละคลิปนี้เป็นคลิปที่เราโฟกัสหรือว่าเริ่มเฟรมที่อยู่ช่วงข้างล่างครับเดี๋ยวจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปรอดูไปรอชมกันดีกว่านะครับไป อ๋อ
Métele, apaga ahí.
อะไรอะ ยังไงหลอดเข็มแล้วออก ฮะ
La NASA tiene que ver esto, caballero.
ดึง ออกแล้วไฟดับ
Una jeringuilla como interruptor. Dale.
อ่าฮะดูดิยังไงแล้ว เข้าไปเสียบไฟติด
Y se hizo la luz. Dios mío, men.
มิติใหม่แห่งวงการไฟฟ้า สตาร์เตอร์ไม่ต้อง เข็มฉีดยาต้องเข้า กำลังอึ้งอยู่ไม่ใช่อะไรนะ มันทำได้ไงวะ เขาเรียกไงเวทมนต์เหรอ หรือแค่ความคิดหรือไง เอาละฮะมาดูคลิปถัดมาครับเป็นคลิปเกี่ยวกับการก่อสร้างอย่างแน่นอนครับแล้วเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับกำลังใช้ลูกดิ่งทำอะไรสักอย่างครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เกี่ยวข้องกับอะไรยังไงครับไป ลูกดิ่งฮะ ตกแน่นอน งง ไม่กูก็งงกันทำไปเพื่อ มึงไม่ต้องดิ่งตอนนี้มึงนั่งดูข้างนอกก่อน มึงขยายมึงเดินออกมาข้างนอกไกลๆกัน มึงจะเห็นความจริง ออกมานั่นแหละเอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการที่การทำอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังไขควงอยู่นะฮะ ก็ไขควงไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอะไรน่าสนใจในคลิปนี้บ้างนะครับปา วางอ๋อเสร็จแล้วขันเสร็จแล้วไงต่อ เปิดขานี่มาขาเหยียบ สตาร์ท ฮะ แล้ว ยังไงต่อ เบรก เป็นคันเร่ง แล้วไงต่อ คันเร่งเหรอ เป็นอะไร เป็นแต่ สิ้นหวังจัดเลย <laughs> ไม่ใช่สิ้นหวังขโมยนะ สิ้นหวังคนขับอ่ะ มึงคิดสภาพเวลาเพื่อนมึงยืมรถไปอ่ะแล้วแม่งเป็นตรงกันข้ามอ่ะมึงว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหม เฮ้ยมึงไอโอกูยืมรถมึงไปข้างนอกเลยดิ ยืมรถมึงไปร้านสะดวกซื้อหน่อย นั่นแหละฮะเกิดแน่นอนปัญหาเนี่ย <laughs> เอาละฮะคลิปนี้ไม่ต้องพูดหรือไม่ต้องเกริ่นอะไรกันมากครับเห็นแล้วใช่ไหมครับใช่ครับมอไซค์ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เขาเล่าเรื่องไว้อย่างไรกันบ้างนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นยังไงฮะไป อ๋อซูมฮะสามแม่ครัวเหรอฮะ แล้วทะเบียนต่างประเทศด้วยนะ เดี๋ยว ปลากระป๋องกูกลายเป็นโชคไปแล้วเหรอ โหงี้ร้านมอไซค์คงมันน่าดูอ่ะ มันใช้แทนกันได้ใช่ไหมฮะ สุดยอดไปเลยเอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับคนคนหนึ่งครับกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังขีดเส้นหรือตีเส้นอะไรอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากคลิปนี้มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างครับไป อ๋อตีเส้นฮะตีเส้นอะตัดผม ไม่คือเข้าใจได้ว่าต้องตีเส้นต้องมีการวัดขนาดมีการหาองศาโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ประเด็นคือไงรู้ป่ะไม่มึงเอียงวะ มึงใช้ศาสตร์เดียวกับลูกตุ้มเมื่อกี้ป่ะ ลูกตุ้มกำแพงอะไรเงี้ย ว่าน่าใช่แม่งควรคุยกันก่อนนะ เอาละฮะแค่ขึ้นแคปชั่นมาก็น่าจะรู้สึกแล้วว่าคือเกี่ยวกับอะไรครับเขียนว่าแม่ผัวบอกเห็ดกล้วยบดชีให้กินแน่ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้นะครับมีความหมายหรือมีอะไรน่าสนใจในคลิปกันบ้างครับไป ว้าวอ๋อปุดๆนะฮะแล้วไงอีกนี่ฮะบวชชีอ๋อใส่มาเป็นสีขาวบวชชี แล้วไงต่ออ๋อก็บวชชีต่อ ใส่ลงไป บวชชีอันนี้ไม่มีกูจะกินมึงด้วย แล้วก็รวมเป็นกล้วยบวชชีฮะ เอ้ยสุดยอดไปเลยไอเดีย ปกติกูจะเล่นไหนอยากบวชชีอยากบวชพระแต่ไม่มีกะทิ อ๋ออันนี้ทางนี้ก็มาจากแนวฉีกอะไรเงี้ย สุดยอดไปเลยเอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่กำลังน่าจะถ่ายรูป กับป้ายหรือว่าเป็นการประกาศหรือกระดาษสักแผ่นหนึ่งที่เขียนว่าฟรี Wi-Fi นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้มีอะไรเกิดขึ้นอะไรไงในคลิปกันบ้างครับไปดูกัน ว้าฟรี Wi-Fi ครับ Network ครับ Good Luck ครับแล้วก็ฮะไวรหัสฮะ มึงจะยาวไปไหนรหัสเนี่ย <laughs> เออเด้ อ่ะฟ้าบคือ Network ก็คือเป็น ID ครับก็มี Good Luck ใช่ไหมครับแต่ Password กวงไม่ได้กลัวแฮ็กหรือโดนแฮ็กแล้วแหละ ดูดิ เหมือนมึงกลัวกูใช้งานมากกว่ามึงดูดิ มึงยาวเป็นเมตรได้เลยนะ พูดกับกูก็ได้ตรงๆว่ากูไม่ดื้อถ้าไม่อยากให้ใช้ก็บอกตรงๆแม่งเอ้ย เอาละคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับกำลังจะยิ้มหรืออะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้หรือคลิปนี้มีอะไรน่าสนใจในคลิปนี้กันบ้างนะครับไป
เนี่ยค่ะเห็นว่าไม่เห็นอ่ะพี่เนิร์ดเห็นปะ
ชินวาวไม่เห็นน่ะ
อ่านดี
ปิ้นว่าไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ เห็นเหรอ เห็นไหมอ่ะ เห็น
ทินวาวไม่เห็นน่ะ
ๆอ่านดีๆมันอ่านอะไร
ปิ้นวาวไม่เห็นอ่ะ ปิ้นวาวไม่เห็นอ่ะ ก็ไม่เห็นอ่ะ
ตินวาวไม่เนอะ
ไม่เนอะไม่เห็น ครับ เขินกันบ้างอ่ะ ไม่เนอะอ่ะไม่ชิดไม่ทินน่ะ ไม่เห็นน่ะ เอาละคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเติมน้ำมันหรืออะไรแน่นอนครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้างครับป่ะ
อเมซอนอเมซอน
เปิดกระจก
อเมซอน
อเมซอนเอ้ยไม่ใช่ 95แก้ว5 500ค่ะ
แม่หิวกาแฟฮะอเมซอนเลย ป่าอเมซอนไกลโพ้นเลยคุณแม่ เขินด้วยนะ แล้วแม่ก็คือคำตามด้วยน่ารักนะฮะคลิปนี้ เอาละฮะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการที่ผู้ชายจะทำอะไรกับผู้หญิงแน่นอนเพราะว่าเขาตั้งกล้องอย่างนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เกิดอะไรขึ้นยังไงในคลิปบ้างครับป่า ว้าบเดินมาไงครับโดนชนแล้วไงต่อ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วฮะ ก็จะแบบฟ้าบเดินมาฮะแล้วโดนยังไงต่อชนไหมโดนชนเดี๋ยวนะเดินชนจากคนหนึ่ง ปึก เซครับเซแล้วล้มฟ้าบเห็นก๋วยเตี๋ยวครับแล้ว <laughs> กูก็นึกว่าปลาหมึกเห็นดูดิ <laughs> กูงงนี่แม่งวิ่งตามด้วยไง นี่เรื่องนี้ไม่ใช่เกิดที่ไทยแน่นอนฮะจริงๆฮะเพราะถ้าที่ไทยนี่คือน้ำซุปเยอะแน่นอน มึงโดนลวกสดแน่เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการขับรถน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องช่วงของฝนตกช่วงนี้แหละครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจหรืออะไรเกิดขึ้นในคลิปกันบ้างครับปะ ปัดน้ำฝน ดูดิ
อันนี้เขาเปิดอะไม่ได้กันฝนนะกันน้ำลง
ขอโทษนะฮะนั่นปัดฝนหรือว่าดูดฝนนะฮะ วิดน้ำอะครับเนี่ย ไม่ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้เวน เป็นยังไงบ้างครับกับ EP นี้ถ้าชื่นชอบเจอกันทุกวันศุกร์นะครับอย่าลืมครับแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกันนะครับผม แล้วก็ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราฮะฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ครับขอบคุณครับ